สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเครื่องดนตรีของญี่ปุ่นกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ประวัติของเครื่องดนตรีญี่ปุ่น หนึ่ง ยุคโบราณและอิทธิพลจากต่างประเทศ ในศตวรรษที่เจ็ด ญี่ปุ่นได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนและเกาหลี เครื่องดนตรีหลายชนิดถูกนำเข้ามาและปรับปรุงให้เข้ากับวัฒนธรรมของญี่ปุ่น เช่น บิงวะ ซึ่งเป็นเครื่องสายที่มีต้นกำเนิดจากพิณว่าวของจีน และโคโตะที่พัฒนามาจากเครื่องดนตรีจีน สอง การพัฒนาเครื่องดนตรีดั้งเดิม แม้จะได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ แต่ญี่ปุ่นได้มีการพัฒนาเครื่องดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น ซามิเซ็ง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสาย ที่มีต้นแบบมาจากเครื่องดนตรีจีน และชะคุฮาจิ เป็นขลุ่ยไม้ไผ่ที่มีเสียงไพเราะ สาม การผสมผสานกับวัฒนธรรมตะวันตก ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ญี่ปุ่นได้เปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกและเครื่องดนตรีตะวันตกเข้ามาร่วมมีบทบาทในเครื่องดนตรีญี่ปุ่น แต่เครื่องดนตรีดั้งเดิมยังคงได้รับความนิยม มีการผสมผสานระหว่างเครื่องดนตรีญี่ปุ่นและเครื่องดนตรีตะวันตกในการแสดงเครื่องดนตรีร่วมสมัย เช่น การใช้โคโตะเล่นคู่กับเปียโน สี่ เครื่องดนตรีญี่ปุ่นในปัจจุบัน ปัจจุบันเครื่องดนตรีญี่ปุ่นยังคงมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรม มีการสอนและเรียนรู้ในสถาบันดนตรี และมีการแสดงในเทศกาลและงานพิธีต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการนำเครื่องดนตรีญี่ปุ่นมาใช้ในวงดนตรีสมัยใหม่ เช่น วงดนตรีที่ผสมผสานเสียงของชามิเซ็งกับดนตรีร็อก ความเป็นมาของญี่ปุ่น ความเป็นมาของญี่ปุ่นมีรากฐานที่ยาวนานและได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมต่างประเทศ เช่น จีน เกาหลี ก่อนที่จะพัฒนากลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของญี่ปุ่น เครื่องดนตรีมีความเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับพิธีกรรมทางศาสนา เทศกาล การแสดงศิลปะ และวิถีชีวิตของผู้คน เครื่องดนตรีญี่ปุ่นได้สะท้อนถึงความเชื่อและความงามในศิลปะชาวญี่ปุ่น ตั้งแต่ดนตรีศาลเจ้าจนถึงดนตรีพื้นบ้านและการแสดงศิลปะร่วมสมัย แม้จะได้รับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ แต่ญี่ปุ่นก็สามารถพัฒนาจนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน เครื่องดนตรีญี่ปุ่นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ เครื่องสาย เครื่องตี เครื่องเป่า เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย โคโตะเป็นเครื่องดนตรีเครื่องสายแบบพื้นบ้านของญี่ปุ่น มีลักษณะคล้ายกับจะเข้ของไทย มี สิบสาม สาย บางรุ่นอาจมี สิบเจ็ด สาย ขึงบนตัวไม้ยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เล่นโดยใช้นิ้วดีดหรือใช้ปลอกนิ้วสวมที่นิ้วมือ ชามิเซ็ง เป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสาย ใช้ไม้ดีดเรียกว่าบาจิ ตัวเครื่องทำมาจากไม้และหุ้มด้วยหนังสัตว์ มักจะเป็นหนังแมวหรือหนังสุนัขในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันใช้วัสดุสังเคราะห์ บิวะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่มีลักษณะคล้ายพิณของประเทศจีน มีสี่หรือห้าสาย และมีเฟสสูง ทำให้เสียงชัดเจน ใช้ไม้ดีดขนาดใหญ่ในการเล่น มักใช้ในการบรรเลงกวีโบราณ เช่น เฮอิเคะโมโนคาตาริ ซังชิน เป็นเครื่องดนตรีที่มีสามสาย มาจากโอกินาวา ตัวเครื่องหุ้มด้วยหนังงู มีลักษณะคล้ายกับซามิเซ็น แต่ให้เสียงที่นุ่มนวลกว่า เป็นต้นแบบของซามิเซ็น แต่มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมโอกินาวา เครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี ไทโกะ เป็นกลองญี่ปุ่นขนาดใหญ่ที่ใช้ในการแสดงดั้งเดิม เช่น เทศกาลต่างๆ และการแสดงศิลปะการตีกลองแบบไทโกะ เสียงดังกังวานและมีพลัง มักใช้ในการปลุกใจหรือใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา อุจิวะไทโกะ เป็นกลองแบบมือถือเดี่ยว มีลักษณะคล้ายพัด มักใช้กับพิธีกรรมทางศาสนาพุทธและในการเดินขบวน เดนเดนไทโกะ เป็นกลองหมุนขนาดเล็กที่มีลูกปัดติดอยู่กับเชือกข้างๆ เมื่อหมุน ลูกปัดจะกระทบกับผิวกลอง ทำให้เกิดเสียง มักเป็นของเล่นเด็ก แต่ก็มีบทบาทในดนตรีพื้นบ้านของบางประเภท เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่า ชักกุฮาจิ ขลุ่ยไม้ไผ่ยาวประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร มีห้ารูนิ้ว และเป่าแบบแนวตั้ง ให้เสียงนุ่มลึกและมีเอกลักษณ์ มักใช้ในดนตรีเชนและดนตรีโบราณ ชิโนบุเอะ เป็นขลุ่ยไม้ไผ่แนวนอนขนาดเล็ก ให้เสียงสูงและคมชัด นิยมใช้ในเทศกาล การแสดงคาบุกิ และดนตรีพื้นบ้านของญี่ปุ่น มีหลายขนาดขึ้นอยู่กับเสียงที่ต้องการ ซาโซะ ขลุ่ยไม้ไผ่ที่มีลักษณะคล้ายกับซากุฮาจิ แต่มีขนาดใหญ่กว่าและให้เสียงทุ้มลึกกว่า ใช้บรรเลงเพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบ เครื่องดนตรีที่ประกอบการละเล่น ชามิเชง ชามิเชงจะเล่นคู่กับเกอิชาตอนที่เกอิชากำลังเล่นเล่นเกมกับแขกอยู่ ตามวิดีโอดังนี้
かわいい。
ข้อมูลจากแบบสอบถาม แบบสอบถามเรื่อง เครื่องดนตรีญี่ปุ่น ผู้ตอบคำถามมีอยู่จำนวน ห้าสิบสอง คน ในเฟซบุ๊กของนายณัฐวุฒิ ชุมถนอม จำนวนเพศ เพศชายมากที่สุด ระดับชั้น ม หก มากที่สุด ตอนที่สอง คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเครื่องดนตรีญี่ปุ่นหรือไม่ คำตอบที่มากที่สุดคือไม่เคย ในความคิดของคุณเกี่ยวกับเครื่องดนตรีญี่ปุ่นเป็นอย่างไร คำตอบที่มากที่สุดคือ เป็นเครื่องดนตรีที่น่าเล่น คุณคิดว่าเครื่องดนตรีญี่ปุ่นมีความสำคัญในด้านใด คำตอบที่มากที่สุดคือ ด้านวัฒนธรรมและด้านพิธีกรรมทางศาสนา ในความคิดของคุณเครื่องดนตรีญี่ปุ่นเป็นแบบใด คำตอบที่มากที่สุดคือ การมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว คุณรู้จักเครื่องดนตรีญี่ปุ่นจากที่ไหน คำตอบที่มากที่สุดคือ เฟซบุ๊ก และอื่นๆ คุณชอบเครื่องดนตรีญี่ปุ่นไหม คำตอบที่มากที่สุดคือ น้อยหรือไม่ คุณคิดว่าควรมีการอนุรักษ์เครื่องดนตรีญี่ปุ่นไหม คำตอบที่มากที่สุดคือ สาม คุณคิดว่าเครื่องดนตรีญี่ปุ่นมีบทบาทในการเผยแพร่วัฒนธรรมญี่ปุ่นไหม คำตอบที่มากที่สุดคือ สี่ คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อเครื่องดนตรีญี่ปุ่นได้มาเล่นคู่กับเครื่องดนตรีตะวันตก คำตอบที่มากที่สุดคือ ชอบและอยากฟัง ในความคิดของคุณลักษณะของเครื่องดนตรีญี่ปุ่นได้เปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคมากเพียงใด คำตอบที่มากที่สุดคือข้อสอง ข้อมูลจากการสัมภาษณ์ ได้สัมภาษณ์นายคณพจน์ ส้วนตั้น ครู โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สวนกุหลาบวิทยาลัย สมุทรปราการ ครูคศหนึ่ง เอกลักษณ์ที่สำคัญคือเสียงที่นุ่มนวลและความลึก เช่น โคโตะ มี สิบสาม เส้น และผู้เล่นจะใช้ปิกสวมที่นิ้วเพื่อดีดสาย ทำให้เกิดเสียงและมีมิติ หรือถ้าเป็น ซามิเช็ง เสียงจะมีความแหลมและเป็นเอกลักษณ์